หน้าเปียกธรรมดา
แม่นครับหน้าเพจธรรมดาสดเขาไลฟ์สดธรรมดาเนี่ยครับ เขาในเพจเมืองพล
ก็ขึ้นอยู่กับผู้ตัดสินนะครับ สนามหนึ่งถ้าผู้ตัดสินมองว่ามันก็แตกต่างกันอยู่นะ ก็ว่ากันไปครับ น้องๆก็อยากให้เห็นเสื้อทีมครับ หรืออย่างไรครับ
มันชัดไหม
ได้อยู่คนเล่นมันได้อยู่
อืม เยี่ยมส้มตากอยู่นู่นครับอยู่นู่น
ก็มีอ่อนมีเข้มครับ ถ้าผมมองไป ผมก็มองออกครับ แต่แล้วแต่ผู้ตัดสินครับ เตาเอี้ยมนะครับ อย่ามาลอดผ้าครับ เข้าทางประตูครับ น้องน้องแพมที่นิสัยลอดผ้าเบื้องหลัง เราจะเริ่มพร้อมกันทั้งสองสนามนะครับ เพื่อความไม่ได้เปรียบเสียเปรียบ โก้ ไม่ใช่โกนะครับ ไม่ใช่เข้าประตูนะครับ ผมบอกให้ไลฟ์สดโกนะครับ กดโกด้วยนะครับ ถือกล้องอย่างเดียวไลฟ์สดไม่โกไม่ไปนะครับ
ตัวของแกงเจอฟิลิปก็ดูได้คือสี สีสูสี
ได้ได้แนบได้ลำตัวได้ลำตัว ก็มีนะคิวกล้าก็มีนะได้ได้แนบได้ลำตัวได้ลำตัว
เอาเอาแยกกลับแยกกลับเอาเอาแยกกลับแยกกลับไปลูกใส่เนี่ยใส่ในตัวนึงกลางตัวนึงครับเร็ว
ก็มีนะคิวกล้าก็มีนะ
เอาเอาแยกกลับแยกกลับเอาเอาแยกกลับแยกกลับไปลูก
เก้าเย็นตัวใต้เกิน
โอเคโอเคไปเลยเที่ยว เที่ยวกลับไปกลับไป เอาเลยเอาเลยแยกกลับแยกเอา
ไปไปไป
ตัวนึงตัวนึงใส่มาใส่มา ใส่นะพี่ใส่
เกมบอกกันเลย คุยกันดีๆ พี่ได้หน่อย
ทุ่มทุ่มทุ่มจานทุ่ม ทุ่มทุ่มจาน
ทุ่มเดิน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 ป้อม
อย่าเฝ้าโอเคจาน
เดี๋ยวรีบ
อะไรรีบเยี่ยม
สมาธิใจเย็นเฮ้ย ช่วยกันช่วยกันนิดเดียวเอง
มาอีกวันกันมาอีกมาอีก พี่เบียร์กับการเบียร์ ปล่อยอย่างเดียว
มาสอง
ไปไปไป
ไอ้คนหนึ่งสองออกได้ออกเลย
นั่นแหละน้องเล็บตามเลยน้องเล็บ ตามตัวเดียวนะน้องเล็บ
ง่ายเดินหาดิ ไม่ฟ้องคืนนี้ฟ้องคืนนี้
เฮ้ยวันทั่วมาได้
เดินหาเร็วหลังตัวหลังระวัง
เอาบอลเอาบอล
เดินหาเร็วแม่งเอ้ยเขาเล่นง่ายเลย เฮ้ยใส่แน่นอนใส่แน่ ใส่ไหม ตันตันตัน
เดินไปเดินไปไป
ขวามีขวามี
ใส่มาใส่มาของไงเบ้นของไง
ได้ได้
ของไงของไงเต็มเต็มคิวเต็ม คิวเต็มอย่าพอเดียว
ใส่เดียว ไม่ออกเป็น
คนเดียวพร้อมโยกไปยิงโยกไปยิงมาได้ขึ้นมา อย่า
แค่นั้นแหละเพื่อนไม่ยัง เขาจะได้จบ
เดินหายเร็วเว้ยจะไปเขาเล่นง่ายดิ
ช่วยเลย
คิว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 แล้วใกล้สอนแล้ว สองบอลขึ้นเดี๋ยวเป้า
มาขอแล้ว
เยี่ยมเยี่ยม
ไปได้ก็ไปได้
เก้าดิ
น้องพี่ เดิน มาตัวหลัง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  กลางกลางเสียเดี๋ยวไปกลาง
วัดวัดขึ้นมาวัดให้มันวัดวัด
สายนะสายนะสายนะ เส้นสายนะ
เดินไปเดินไป
เดินเดินเดิน
เดินได้เลย
กลางกลาง เดินหมดเลย
บอลเดี๋ยว
บอลนะบอลนะบอลนะ
มาถึงรอบนี้แต่ละทีมก็ไม่ธรรมดาแล้วครับรอบสี่ทีมสุดท้ายรอบรองชนะเลิศนะครับ สนามหนึ่งนะครับน้ำหวานผลไม้พบ บ้านเมย Fc นะครับ
ลุกขวา
การเล่นบอลเนียนตาทั้งสองทีมครับ
เล็บข้างหลังเล็บ
ยังต่อบอลกัน เจ็ด ต่อบอลกลางสนามค่อยๆต่อไปครับตามสไตล์เกมรูปเกมของทีม
ยายกลับเต็มแล้ว
ชอบสีประตูนี่แหละครับชุดสีชมพู น่ารักครับโอ้โหลูกนี้เขาเรียบร้อย น้ำหวานผลไม้ สิ่งที่ผมชอบที่สุดลีลาครับอันดับสองถุงเท้าครับโอ้โหโดนใจจริงๆครับ ไม่ธรรมดาครับเบอร์สาม ห่อข้าวกับอะไรไม่ทราบครับเมื่อกี้ตรงจุดตรงเวลาพอดีครับ
แยกกลับแยกเอาทางไหนทางไหนแยกกลับเร็ว
ใจเย็นเวลามีเวลามี
มามามา มาสอนนะผมครับอาจารย์
มีน้องเวลามีใจเย็นใจเย็น เวลาเหลือเยอะเวลาเหลือเยอะ กลางเลือกกลาง
น้ำหวานผลไม้ครับนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ จบ บ้านเมย
เดี๋ยวเดี๋ยว เล่นลงเล่นให้เลยให้เลยให้เลย ให้เลย
เบอร์นี้ไม่ธรรมดาครับบ้านเมย Fc สัดส่วนรูปทรงหนาตึ๊บเลยครับ อย่างไรก็ฟังเสียงลูกลูกปีดอย่างเดียวครับโอ้โห อย่าหยุดเล่นครับเป็นประตูครับ
มามาเล็บ กรรมการบ่เป่าอย่าหยุด
สองประตูต่อศูนย์ อย่าลืมว่ามีสองครึ่งนะครับครึ่งละสิบห้านาทีอันนี้ครึ่งแรกครับ
ใจเย็นใจเย็น
อย่าเพิ่งถอดใจท้อใจครับ
เวลาเหลือเยอะเวลาเหลือเยอะ
ฝีเท้าไม่แตกต่างกันครับอยู่ที่จังหวะและโอกาสการทำประตู สมาธิครับ นักกีฬาต้องมีสมาธิในเกม
เย็นเย็นเย็นตัวเย็นเย็นจ้าเย็นพ่อพ่อจ้า แค่นั้นแหละ พร้อมจบจบพร้อมจบเร็ว
อ้าวอันนี้เหยียบบอลเองนะครับ รีบรีบไปนิดนึงนะไม่เป็นไรอ้าว เบอร์หกทุ่มบอลให้เบอร์สาม สิบสามยิงลูกนี้ออกข้างไป
ไกลไกลไกลขวาขวาบอล ใจกลับเลือกกันเลยเงี้ยกลับใจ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 กลับ
บ้านเมย Fc เบอร์ยี่สิบเจ็ดน้ำหวานผลไม้ ฝีเท้าจัดจ้านครับวันนี้ ร้อนแรงครับหนึ่งแดงไปแล้วครับแบนหนึ่งนัดเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกมนั่นแหละครับ
มามา ไปเลย
โอ้โหยัดลูกนี้ สกัดได้หมายเลขหกนี่ก็ไม่ธรรมดาครับ กับตันทีม หรือเปล่าไม่ใช่มองผิดศอกแขน หนี โอ้โหลีลาเบอร์สิบสาม นิ่งมากครับ ลูกนี้ยิงลูกนี้โอ้ โอ้โห ดูสวดดูทรงเขาครับ นึกว่าสิบสี่ปีไม่ใช่ครับรุ่นอายุสิบเก้าปีแต่ว่าลีลาไม่ธรรมดาครับรุ่นนี้วันนี้สิบเก้าปีเบอร์แปด หน้าตาดีครับ ไม่มีเจ้าของเอาครับ ไม่มีเจ้าของไม่มีคนเอาไม่ใช่นะครับเลือกเยอะครับเพราะว่าหน้าตาดีนะครับไปต่อครับสิบสามไปเลยโอ้ ประตูยังเหนียวแน่นครับ เหลือแค่ประตูกับเสานะครับเมื่อกี้ นี่ว่า super save ครับ อย่าเพิ่งถอดใจครับบ้านเมย Fc อันนี้แค่ครึ่งแรกครับบอกบอกให้นำไปก่อนน้ำหวานผลไม้ เอาเบอร์แปด สิบสามลูกที่ยิงโอ้ย เล่นต่อครับ บ้านเมย Fc ยิงลูกนี้อัดยัดเข้าไปยังติดครับ ครึ่งแรกให้น้ำหวานผลไม้ดีใจเล่นๆกันครับ สามศูนย์ก่อน ครึ่งหลังเดี๋ยวเจอกันว่างั้นครับ อยู่ที่สมาธิอย่างเดียวครับนักกีฬา รูปเกมก็ไม่เหนือมากครับ
เอาเก็บอายุ
ลูกนี้ ยังไงครับคลึงบอลคลึงพิง ส่งคืนหลัง ส่งยัดเข้าหาเพื่อนลูกนี้จับบอลไม่อยู่เอายังได้บอลครับบ้านเมย Fc ลูกนี้จัดไปครับจัดโอ้โห ตะคิวหรือว่าเจ็บครับดูเพื่อนด้วยครับ ดูแลเพื่อนด้วยครับ เวลาเราก็หยุดให้ครับผู้ตัดสินเรา เป็นลูกเตะจากมุมประตูหรือ corner kick ครับ ลูกนี้โยนข้ามฝั่งมาจะยัดเลยไหมยัดเลยไหมยังคลึงอยู่ บ้านเมยบ้านเมยยังไปต่อยังไปต่อ สู้แรงไม่ไหวครับต้องขอโทษเพื่อนแล้วครับนี่แหละครับน้ำใจนักกีฬาอยู่ในเกมกติกาครับ น้ำหวานผลไม้ยังได้บอลอ้าวแย่งบอลได้ครับบ้านเมย Fc บ้านเมย Fc ลูกนี้ประตูสกัดโยนข้าม
บีบเลยบีบเลย บีบเลยเล็บบีบเลย
เดี๋ยวเลยชิงหน้าเลย
บีบเลย
แต่บนมองเนี่ยไกล
หมดเวลาการแข่งขันของสนามหนึ่งครับ ครึ่งแรกก็ให้นักกีฬาดื่มน้ำพักในสนามนะครับ พี่เลี้ยงก็นำน้ำ ส่งเข้าในสนามเลยครับ สนามสองเราจะย้ายนะครับ พี่บอยย้ายไปสนามหนึ่งสนามสองครับ พี่บอยไลฟ์สด